เอาละครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมพีก๊อตและในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า TATARI The Arrival โดยในเกมนี้เนี่ยเราได้รับบทเป็นนักสืบ ซึ่งเราจะมาสืบเรื่องของการหายตัวไปของคนในแคมป์แคมป์หนึ่ง และเรามาดูกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคนที่มาตั้งแคมป์นะครับว่าเขาหายไปไหนกัน โอเค เรามาเริ่มเกมกันเลย ช่างเป็นคดีที่น่าประหลาด ถ้าไม่ได้อ่านคงไม่เชื่อ ขนาดนั้นเลยเหรอ การหายตัวไปของคนเหล่านี้มันดูแปลกประหลาดมาก ผู้สูญหายแต่ละคนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย โอ้โห มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญ หรือต้องมีใครบางคนกำลังทำเรื่องแบบนี้กันแน่นะ แสดงเป้าหมาย ก็คือน่าจะเป็น quest ใช่ไหมล่ะ คุณต้องการเปิดการใช้งานของเป้าหมายหรือไม่ แสดงเป้าหมายเหรอ เปิดไปหน่อยก็ดีเหมือนกัน รวบรวมของทั้งหมดของคุณสำหรับการตั้งแคมป์ อย่าบอกนะว่าเราต้องไปตั้งแคมป์เพื่อไปตามหาคนเหล่านั้นกัน อย่างแรกคือตะเกียง ตะเกียง กุญแจรถ กระเป๋าสัมภาระ นี่ไงกระเป๋าใช่ไหม กด Q เอ๊ะ ตรวจดูได้ด้วย ของที่จำเป็นอยู่ในเป้นี่หมดแล้ว โอเคหยิบมาเลยงั้นน่ะ กุญแจรถ กุญแจรถ อันนี้อะไรสำนวนคดี ขอดูหน่อยสิ มันหมุนได้ด้วยนะ WASD โอ้ กด Q อ่าน ชื่อ ริกิยะ ยามากุจิ อายุ 26 ปี สถานที่ตั้งแคมป์ก็คือ แคมป์โมริโนะซาโตะ รายงานก็คือเช้าตรู่วันจันทร์ ผู้จัดการของแคมป์เนี้ยสังเกตว่าแขกที่พักในจุดที่ 23 ไม่กลับไปที่เต็นท์ของเขาแต่เมื่อคืนก่อน ข้าวของกระจัดกระจายรอบเต็นท์ แต่ถุงนอนกลับไม่ถูกแตะต้องเลย แขกคนอื่นๆบอกว่าเห็นเขาเดินเล่นในป่าเมื่อวันก่อน แต่หลังจากนั้นก็ไม่เห็นเขาอีกเลย เราไม่สามารถติดต่อเขาได้เนื่องจากพบโทรศัพท์มือถือของเขาอยู่ภายในกระเป๋าที่เต็นท์ของเขาเอง และพบรองเท้าของเขาอยู่ด้านนอกเต็นท์ด้วย นั่นแหละครับ <laughs> นั่นแหละนะ นี่ไงโทรศัพท์มือถือ หนังสือเหรอ หนังสือต้องอยู่บนชั้นสิ ไม่มีอ่ะ ตรงนี้ ตรงนั้นหรือเปล่าหนังสือ ชึบ โอเค เราเหลือแค่กุญแจกับตะเกียง อันนี้ป้ากุญแจรถ นี่ไง เหลือตะเกียง ตะเกียง ตะเกียงคงไม่อยู่ในห้องน้ำหรอกใช่ไหม ไหนเอ่ย ไม่มีหรอกมั้ง ตะเกียงตรงเนี้ย อุ้ยนี่เราเหรอ หล่อจะได้เหมือนกันนะเนี่ย ตัดทรงคอมมาซะด้วย เข้าได้หรือเปล่า ไม่ได้ โอเค เหลือแค่ตะเกียง อันนี้ไม่ใช่ ตะเกียงเหรอ ผมมองไม่เห็นได้ยังไงอยู่ไหนเนี่ย ทำไมไม่เก็บบ้านให้มันดีๆล่ะ เราหาตะเกียงไม่เจอเลยเห็นไหม มีโดนัทด้วยเอาไปได้หรือเปล่า สำนวนคดี นั่นมันช่วยทำให้ฉันกังวลจริงๆ มีเหตุการณ์คล้ายกันอีก3 เหตุการณ์ในแคมป์เดียวกัน นักเรียนหญิงวัยรุ่น ชายวัยกลางคน แล้วก็หญิงวัยกลางคนที่เป็นนักปีนเขา โอ้โห ไม่มีอะไรเชื่อมกันเลย คนเดียวที่อยู่ในเรื่องนี้ตลอดคือผู้จัดการของแคมป์ ฮันแน่ เขามีข้อแก้ตัวสำหรับแต่ละช่วงเวลานั้นน่ะ ไม่มีอะไรเชื่อมโยงกับเขากับคดีได้เลย เขาเนียนอยู่หรือเปล่า แต่ตอนเนี้ยหาตะเกียงก่อน เฮ้ย นี่ไง ส่วนครัว โอเค ได้ตะเกียงเรียบร้อยแล้ว เป้าหมายต่อไปก็คือออกจากอพาร์ตเมนต์ได้เลย เราต้องไปสำรวจคดีกันต่อละ เตรียมของทุกอย่างครบแล้วได้เวลาออกเดินทาง อุ้ยมาแล้วว่ะทุกคน เราต้องมาสืบให้ได้ว่าคดีทั้ง3คดีเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ มันจะแปลกกันไปหรือเปล่า อุ้ยนี่ไง หยิบกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็ค้นหาจุดตั้งแคมป์ กระเป๋าอยู่ไหนเอ่ย หลังรถหรือเปล่า นี่ไง ชึบ หยิบกระเป๋ามาแล้วก็กระเป๋าสะพายหลัง โอเค นี่เป็นรถของใครเอ่ย 1988 อันนี้คือเลขรถหรือปี ไม่มีคนอยู่ตรงนี้นะ หยิบกระเป๋าขึ้นมาแล้วก็หาจุดตั้งแคมป์เหรอ กดอะไรหยิบอะแท็บใช่ไหม ไม่มีนะ ยังไม่มีอะไรเลย ประตูนี้เปิดได้ไหมเอ่ย โอเค ประตูล็อก ผู้จัดการอยู่ที่ไหนกัน เอ้า เรียกได้ปะ กิ้งกิ้งกิ้ง ฉันไม่คิดว่าจะมีใครอยู่ข้างในนั้นนะ จริงเปล่า อันนี้คืออะไร ลิกิยะ ยามากุจิ นี่ไง จุด23ขีดค่า ฉันอยู่จุดเดียวกับที่มีคนหายพอดี อ๋อ บางทีนั่นอาจจะช่วยให้คิดออกได้เร็วว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น โอเค เราอยู่จุดที่23ใช่ไหม หน้าต่างตรวจดูได้ไหม ดูแล้วก็ไม่เห็นมีใครเลย โอ้โห โอเค ไม่มีก็ไม่มีนะ เราต้องไปหาจุดตั้งแคมป์ก่อนก็คือจุดที่23นะ ว่าแต่เราต้องเดินไปทางไหนเอ่ย จุดที่23เดินไปตามทางหรือเปล่า ฉันเพิ่งมาจากทางนี้ <laughs> โอเค ต้องตามทางไหนไปลำธารเหรอ ก็ไม่ยักจะว่าจะมีทางนี้ด้วย นี่ไง ทางเดิน โอเค บรรยากาศรอบๆก็ถือว่าดูวังเวงใช้ได้นะ แสดงว่า โอ้นี่ไง จุดตั้งแคมป์หรือเปล่าเนี่ย ซ้ายมือตรงนี้ แต่เราอยู่จุดที่23นะ อย่าลืม นี่ไง 21 22 คืออยู่ฝั่งนู้น แต่23 24อยู่ฝั่งนี้ แสดงว่าตรงนี้แน่ๆเลย ตรงนู้นหรือเปล่า 21 22 นั่นไง แต่เรามาอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับทุกคน โอเค อ้าว ข้างบนนี่24เหรอ ข้างล่าง23โอเค เราแยกไปก็ได้ 23 ข้างบน โอ้ โอเคเลย ถึงแล้วเรียบร้อย เริ่มมืดแล้ว ควรรีบหาฟืนก่อน จะมืดมากกว่านี้ นี่ไงฟืน ฟืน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 อ้าว จุดไฟที่กองไฟ <laughs> ไม่ต้องหาฟืนแล้วนี่ ไหนอะฟืน อ๋อ นี่ไงฟืน เท่านี้ก็น่าจะพอแล้วนะ โอเค พอก็พอครับ ตรวจดูก่อน จะต้องวางฟืนตรงนี้ กดอะไรเพื่อใช้ โอเค มันต้องมีไฟแช็กอยู่ที่กระเป๋าสะพายหลัง นี่ใช่ไหม ค้นหาก่อน ไฟแช็กนี่ไง ได้แล้ว โอเค จุดไฟกัน จุดไฟกัน จะมืดแล้วเนี่ย เร็วหน่อย เรียบร้อย มีแสงสว่างแล้ว บรรยากาศพอใช้ได้ นั่งสำรวจคดีแบบชิลๆ สบายๆ ในจุดที่มีคนหายซะด้วย นั่นมันอะไรกัน โอ้โห สั่น สั่น ขนาดนั้นเลย มันจำเป็นต้องขนาดนั้นเลย ต้องไปตรวจดูสักหน่อย แต่มันมืดมาก มองอะไรไม่เห็นเลย ฉันควรหยิบตะเกียงก่อน โอเค ตะเกียงอยู่ไสล่ะ ตะเกียง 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 กระเป๋านี่ไม่มีตะเกียงเหรอ เอ๊ะ ฉันต้องมีตะเกียงก่อน นี่ไงตะเกียง มาเลย หยิบขึ้นมาตะเกียง กดใช้ก่อน กด F มันคืออีหยัง จ๊ะเอ๋ ว้าย มันแค่กระต่ายเอง มันต้องกังวล โอ้โห แล้วก็พาซะตื่นตระหนกเลย ไฟหยุด อันนี้เหรอ อ้าว ไฟดับเกิดขึ้นได้ยังไงกัน ฮะ เมื่อกี้ไฟเพิ่งติดอยู่เลย คงต้องใช้ฟืนทั้ง 2-3 อัน โอเค รับเรื่อง ก่อกองไฟขึ้นอีก เมื่อกี้มันอะไรกันน่ะ ไหน ไหนเมื่อกี้อะไร ฮะ โอเคครับ ใช้ฟืนก่อน แล้วก็จุดไฟกัน ชึบ อย่านะ อย่ามาเล่นอะไรแถวนี้ ออกไปดูได้ไหม ฉันไม่มีเหตุผลให้ไปแคมป์ทางนั้น อันนั้น 21 ใช่ปะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้เนี่ยเราจุดไฟเรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างดูชิลๆ แต่หน้า interface ดูไม่ค่อยชิลเท่าไหร่ ทำอะไรต่ออะ อุ้ย กุญแจเก่าขึ้นสนิม นี่มันอะไรกันกุญแจเก่าเหรอ มาได้ไงก่อน คนที่มาทักบางคนอาจจะกำลังตามหามันอยู่ โอเค ค่อยเก็บไว้ให้พรุ่งนี้เช้าแล้วกันนะ รับเรื่องตามนั้น ฉันต้องนอนพักสักหน่อย จะได้มีแรงสำหรับวันพรุ่งนี้ โอเค แต่รู้สึกว่าตื่นมาน่าจะ <laughs> ไม่ได้อยู่ที่เดิมใช่ไหม บอกผมทีนี่ไงล่ะ <laughs> นี่ไงล่ะ แล้วตื่นมาที่ไหนเนี่ย เหมือนเป็นแมนชั่นสมัยเอโดะเก่าๆ โอ้โห มีอาการตาพร่ามัวนิดหน่อยกำลังเซฟซะด้วย นี่ไงล่ะเราเกิดมาที่ไหนกัน ข้างหลังออกได้ไหมออกตอนนี้เลยอะ นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่แบบ คนหายไปก็ได้นะ พักงีบไปแล้วก็เสียงอะไรอะ เฮ้ย โอ้โห คือต้องเดินไปจริงๆใช่ปะ ประตูข้างหลังเมื่อกี้ก็ ไปไม่ได้ เฮ้ยอะไรประตูปิดเองโอ้โหชีวิต ทำไมเราต้องมาที่แบบนี้ เราควรจะอยู่ตรงแคมป์ไม่ใช่ตรงนี้ โอ้อันนี้แสงยังพอดีอยู่แสงสีแดงไม่ค่อยแบบอันนี้เท่าไหร่ โอ้โหเสียง รอบด้านรอบทิศทางใจเย็นๆนะ โอ้ย เสียงมันใกล้ขึ้นแล้วทุกคนข้างหน้าเลยปะเนี่ย ฮึบ ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่แต่เสียงมันใกล้มากนะวิ่งเลยไหมวิ่งเลยไหม ผมไม่อยากจะเสพบรรยากาศตรงนี้เพราะฉะนั้น ตรงนี้แหละ หันกลับไม่ได้นะตรงนี้แหละ แน่ โอเค โอ้โหเราอยู่ไหนกันเนี่ย อันนี้มันอะไรอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาดับอะไรเวลานี้ จุดก่อน ทำไงอะว้าว เราจะมาตกใจตุ๊กตาตัวนี้ไม่ได้ไหมล่ะ หมุนดูได้นะว่ามันคืออะไรอะ จะเอ๋ วางมันลงเลยครับรู้สึกไม่ถูกโฉลกเท่าไหร่ อะไรกระพริบทำไม เฮ้ย วับข้ามมาอีกมิตินึงเหรอ แค่จับตุ๊กตาเนี่ยนะ ถามจริง cutscene ครับ เมื่อกี้มาอะไรกันน่ะ ช่างเป็นความฝันที่แปลกมากอ๋อเราฝันเหรอ โอ้โหแต่พอตื่นมาแล้วก็บรรยากาศ โอเค ผมจำได้ว่าตอนเรามาเนี่ย มันไม่มีตรงนี้นะ นี่ไงล่ะ มั่นใจได้เลยว่าของเหล่านี้ไม่ได้อยู่ก่อนที่เราจะนอนอะ โอ้โห เรามีไฟแช็กมีตะโอเคนี่ไง ไม่เป็นไรนะเรายังมีตะเกียงคู่ใจเราอยู่ตามโคมไฟไป ได้เลย นี่อาจจะเป็นวิธีการเดียวที่เราจะ ตามหาคนหายได้นะ คือเราต้องมาตามหาที่สถานที่จริงๆ แล้วเราดันอยู่ที่แบบ <laughs> ที่เขาหายตัวไปจริงๆซะด้วยไง หลังจากเดินในป่ามาประมาณ30นาทีตามตะเกียง อ๋อนี่คือเดินมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เดินมาได้ยังไงอ่ะครึ่งชั่วโมงเนี่ย ในป่าที่มันมืดๆอย่างนี้แล้วข้างหน้านี่เป็น เรียกได้ว่า ระดับแมนชั่นแล้วไหม มันมีอะไรแบบนี้ได้ยังไง มีหิ่งห้อยด้วย ใช่ไหม โอ้โห ทุกคน ดูแล้วรู้สึกไม่น่าจะเดินตามมา เป็นหมู่บ้านเหรอ โอ้โห ซึ่งตามบันทึกเนี่ยเขาบอกว่าก่อนที่ น้องยามากุจิอายุ 23 ปีจะหายตัวไปเนี่ยเขามาเดินป่ากลางดึกนะ ซึ่งอาจจะเหมือนเราตอนนี้ก็ได้ เราอาจจะหายตัวไปอีกคนนึงก็ได้นะ โอ้โห นี่มันเป็นหมู่บ้านแบบเก่ามากนะทุกคน สมัยไหนเนี่ย สำรวจหมู่บ้านก่อนตอนนี้ ประตูโดนปิด โอ้โห ถึงขั้นตอกไม้ไว้เลยเหรอ บรรยากาศนี่วังเวงสุดๆ สำรวจทางไหนก่อนดี เราต้องทีละทางทีละด้าน ขวามือก่อนละกัน โอ้โห นี่คือแบบ ปิดหมดเลยอ่ะ ทุกบ้านอ่ะ ต้องตอกตะปูไว้เลยอ่ะ เฮ้ย แต่หลังนี้ไม่ได้ปิดนี่ ใช่ไหม เปิดได้ปะ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ มีอะไรหรือเปล่าครับ มีชั้นหนังสือนะ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรตรงนี้ นี่คืออะไร มันเป็นรูปของอะไรเนี่ย puzzle เหรอ ไม่น่าใช่มั้ง มีบันไดตรงนี้ด้วย แล้วก็ เสียงอะไรอะฝนตกเหรอ มีเชือกตรงนี้ เอ๋ เอ๋ มีชั้น2ด้วยนี่ มีบันไดตรงนี้เก็บได้ไหม ไม่งั้นเราขึ้นชั้น2ไม่ได้นะ อาจต้องใช้เก้าอี้ อ้าว เก้าอี้ก็ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวก่อน แต่มันมีชั้น2อ่ะ ทุกคน มีเชือกที่ ปีนก็ไม่ได้ ไม่เป็นไร บ้านนี้ยังดูเหมือนไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ เปิดแล้วไม่ปิดด้วย หลังนี้ก็ปิดไว้ แต่หลังนั้นน่ะ เปิดอยู่ หลังนี้ก็เปิดอยู่ เอาไหนก่อนดี ซ้ายขวา ขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายก่อนแล้วกัน ขอเชื่อซ้ายมั่ง ประตูล็อก ต้องหาประตู เอ้ยไม่ใช่ ต้องหากุญแจสิ หาประตูทำไมล่ะ ผมว่าหลังนี้เปิดได้ เพราะมันไม่มีล็อก ว้าว มีวีลแชร์ซะด้วย ไม่น่าใช่สมัยเก่าแล้วนะ ถ้าแบบนี้นะ ผมบอกเลยสมัยก่อนอาจจะยังไม่มีวีลแชร์แบบนี้แล้ว เข็มขึ้นสนิมนะเนี่ย อันเนี้ยเนี่ย หมู่บ้านนี้มีการทดลองอะไรปะเนี่ย มีกล่องปริศนาถูกล็อกไว้ด้วย puzzle ครับ อาจจะต้อง ทำให้มัน ขอเวลานะทุกคน ทำให้ทางมันเปิดหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะ ชึบชึบ ได้แล้วนี่ไง มีอะไรเอ่ยมีสิ่ว เอาสิ่วมาแงะอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าแงะประตูที่ล็อกไว้ ระหว่างนั้นขอสำรวจก่อนแล้วกันมีอะไรบ้างเนี่ย บรรยากาศก็เริ่ม โอ้โหแต่ละอย่าง มีตะเกียงเก่าๆด้วย เป็นหมู่บ้านที่ไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่ โอเค แล้วบ้านหลังที่เราจะเข้านี่คือหลังใหญ่มากๆแล้วนะ ไปบ้านหลังอื่นก่อน <laughs> ตรงนั้นอาจจะเป็น signature ก็ได้เก็บไว้ก่อน หลังนี้ไม่ได้ล็อกอีกแล้วใหญ่พอตัวเหมือนกันนะ <gasps> มีอะไรกินไหมครับ มาม่าสักห่อคงดี ไม่มีอะไร ฮึบ โอ้เป็นบ้านสมัยเก่าแบบเก่ามากๆนะ ซึ่ง มันดูระเกะระกะไปทุกอย่างเลยเอาสิ่วมาแงะได้ไหมเนี่ย สิ่วแงะตรงนี้ได้ไหม ไม่น่าได้เนาะ ล็อกไว้ทำไมอ่ะ โอเคเรา ออกหน้าบ้านดีกว่า บรรยากาศทุกอย่างโอ้โหบ้านหลังนี้ก็ถูกล็อกไว้นะ ผมไม่รู้ว่าใช้สิ่วแงะออกได้ไหม เรามาลองดูก่อนบ้านเนี้ย ถ้าสิ่วแงะได้ก็ลองแงะดู ต้องแงะทีละอันไหมอ่ะ กดแท็บก่อนแล้วกันนะ ชุบชุบอ๋อยังใช้ไม่ได้แสดงว่า มันต้องเป็นสักที่หนึ่งแน่ๆที่ต้องใช้สิ่ว หลังนี้ไม่ได้ล็อก ว้ายเปิดทีเสียวทีแต่ละบานเนี่ย มีครีม ผมว่ามันต้องมีการทดลองอะไรแน่ๆเลยเนี่ย แถวๆเนี้ย และนี่คือ เป็นโรงไม้เหรอ มีอะไรตรงนี้ด้วยแล้วคือแบบ โอ้โห อุ้ยกอง puzzle อีกแล้ว ได้คุณจะท้าทายผมมากเกินไป อันนี้ตรงกลางแน่ๆแล้วก็ไอ้สองอันเนี้ยข้างบน ส่วนตรงนี้ตรงกลางชึบนี่ไง ได้แล้วหีบปลดล็อก ได้เป็นกระป๋องน้ำมันมา เอามาเติมอะไรอ่ะเติมตะเกียงเหรอ อันนี้ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด ที่ให้น้ำมันมา เอามาเผาหมู่บ้านหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน น้องจิ้งจอกด้วย โอ้โหล็อกแน่นหนามาก มันแงะไม่ได้จริงๆนะทุกคน อ๋อยิ่งเล่นยิ่งขนลุก ห้ามครึ่งจอเด็ดขาดผมบอกเลย เป็นการเอาเปรียบกันที่สุด โอ้ยอะไรอยู่แล้วเนี่ย มีปลาด้วย เก่ามากๆนะแถวๆเนี้ย กล่องนี้เปิดได้หรือเปล่า ไม่น่าได้แต่ประเด็นคือมันมีชั้น2ตรงนั้นด้วย ถามว่าขึ้นได้ไหมก็คงไม่หรอก ทำทำไม ทำงี้ทำไม เปิดไม่ได้นะ ชั้น2เราก็ขึ้นไม่ได้ ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มเล่นเราละทุกคน น้องจิ้งจอก โอ้โหของทุกอย่างแบบ มันดูระเกะระกะมากๆเลยอะ แต่ยังดีนะเราไม่ได้อยู่คนเดียวไงเรามีหิ่งห้อยด้วยหิ่งห้อยก็นับเป็นสิ่งมีชีวิตนะเราไม่เหงาทุกคนจำไว้ ฉันถามว่า ผมจะเดินมาทำไมตรงนี้วะ โอเค ฮึบ บ้านหลังนี้ก็ดูเก่าๆโทรมๆ ปิดประตูก่อน กันอะไรเข้ามานะ มีโอ่งมีโอ้โหอะไรเยอะแยะเนี่ย มีอะไรไหมครับบ้านหลังนี้ ไหนดูซิ ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเลยนะบ้านหลังนี้เนี่ย ไปกันต่อ บ้านหลังนี้ที่ล็อกนี่ไง เราต้องใช้สิ่วใช่ไหมล่ะ เปิดดูแล้วก็ใช้สิ่ว มันดูไม่สมเหตุสมผลเลย อ๋อกุญแจไง ใส่ได้พอดีแต่มันหมุนไม่ได้ฮะ ตัวล็อกกุญแจมันอันนี้ ก็ใช้สิ่วไง ตัวล็อกเป็นสนิมใช้อะไร ใช้น้ำมันครับ บางทีนี่อาจจะช่วยให้กุญแจหมุนได้ใช่ไหมล่ะโอเค ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจนะครับผมว่า บ้านหลังนี้อาจจะ signature ที่สุดละ ถ้าเอาตามความสมเหตุสมผลนี่อะไรเอ่ย เป็นครอบครัวที่มีพ่อแม่แล้วก็ลูกแล้วก็ลูกอีกคนนึง ใช่ไหม ดูสิว่า มีอะไรแปลกหรือเปล่า เฮ้ย ข้างหลังมีคำว่าอะไรด้วยเดี๋ยวก่อนกดอ่านสิ สุขสันต์วันเกิด อาจจะเป็นวันเกิดใครสักคนนะในรูปใบนี้ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ อะไร ตัวละครเป็นอะไร ซูมิเระ ฉันมีของขวัญมาให้ด้วย มันคืออะไรล่ะ ตุ๊กตานั่นไงทุกคน ฉันเอาตุ๊กตาตัวน่ารักตัวนี้มาให้เพราะมันดูเหมือนคุณเลย ขอบคุณนะอากิฮิโกะ ฉันตั้งชื่อว่าซูเมเระเหมือนฉันเลย ฮ่า ตั้งชื่อตุ๊กตาเหมือนชื่อตัวเอง เมื่อกี้มาอะไรกันน่ะ เห็นภาพหลอนเนาะ ซึ่งประตูปิดให้แล้วนะทุกคน <laughs> ประตูไม่มีลูกบิดก็เลยเปิดไม่ได้สักบานเลย ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลมากที่เราต้องเดินมาทางนี้ บานนี้มีลูกบิด บานซ้ายก็มีลูกบิด อันนี้ก่อนแล้วกัน ประตูล็อก เหลืออยู่บานเดียว ฮะ ล็อกหมดเลย ทำไงอ่ะ มันต้องมีทางไปสิ หุ้ย เหมือนเห็นอะไรบางอย่างตรงนี้ ทำไมเมื่อกี้มัน กลอนประตู ใช้อะไรอ่ะ ใช้สิ่วอีกแล้วเหรอ นี่ไง ประโยชน์ของสิ่ว โอ้โห เป็นห้องห้องหนึ่งห้องรับแขกหรือเปล่าเนี่ย ซึ่งก็มีรูปอีกแล้ว รูปใครเนี่ย ขอบคุณสำหรับ7ปีที่ยอดเยี่ยม 7 ปีที่ยอดเยี่ยม นี่หรือเปล่า สุขสันต์วันเกิดเด็กคนนี้หรือ เฮ้ย อะไร เสียใจด้วยสำหรับการสูญเสีย ขอโทษทีนะ เราไม่สามารถหาสาเหตุได้ว่าเกิดอะไรกับลูกสาวของคุณ ฮะ อย่างน้อยเราก็สามารถเผาเธอได้ เธอรักตุ๊กตาตัวนี้มากๆ ฉันแน่ใจว่าเธออยากให้มันไปด้วยกัน ขอโทษด้วยนะ คุณซูซูกิ คงทำแบบนั้นไม่ได้ อย่าบอกนะว่าเด็กคนนี้ เวอร์ชันทดลองจบลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการเล่น อย่าบอกนะว่า TATARI ที่หมายถึงก็คือตุ๊กตา โอ้ มันต้องรอเวอร์ชั่นเต็มจริงๆเหรอเนี่ย <laughs> วันนี้มันคือเวอร์ชัน beta นะทุกคน ซึ่งแค่เวอร์ชัน beta นี่ก็ทำเราแบบหลอนเหงื่อตกกันแล้วนะ ถึงแม้มันจะไม่มีอะไรโผล่มาก็เถอะ ไว้เจอกันครับผม เอาละครับ สวัสดีครับ